ดอกไม้พูดด้วยกลีบ ต้นพูดด้วยใบ เวลาออกดอกทั้งกลีบและใบ จะทักทายกันในสายลม และเริงรื่นอยู่ด้วยกัน เมื่อกลีบโรย ใบไม้พากันทิ้งตัวตาม เหลือแต่ลำต้นกับกิ่งก้านโกรนๆคุณเคยอ่านเรื่องโอเล่กับทรูฟาไหมครับ เรื่องของใบไม้สองใบที่เหลือคาอยู่บนต้น ของไอซักบาชิวิสซิงเกอร์ นักเขียนรางวัลโนเบลนะครับ โอเล่ค่อนข้างใหญ่กว่าทรูฟา และแก่กว่า 2-3 วัน ทรูฟาสวยกว่า บอบบางกว่า โอเล่กับทรูฟาเชื่อในความรักอันยิ่งใหญ่ ว่าเขาทั้งสองนั้นขึ้นแก่กันและกัน แต่ใบไม้ใบหนึ่ง จะช่วยอีกใบได้เล็กน้อยเท่านั้น ด้วยเหตุผลกลใดก็สุดที่จะเดา ใครจะรู้บ้างว่า ถ้าใบหนึ่งร่วง อีกใบหนึ่งจะคงอยู่หรือเปล่า